ยาพวกนี้มันแรงมึงอย่ามาลิแค่กูแดกเช้าห้าเย็นห้าเป็นอาทิตย์การสื่อสารกูมันช้าเป็นอาทิตย์และสมองกูดีเละและมันยากที่จะคิด
น่ารักครับโย่สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
MegaPerk ครับผมจากค่าย Hive 10ครับผม Yes
MegaPerk baby อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุปีนี้ก็22ครับ23ปีนี้ใช่
โอ้โหฮอตร้อนแรงขนาดนี้ อยากรู้ว่าสเปคพี่ MegaPerk เป็นไงครับ
เอาจริงๆไม่ได้มีสเปคตายตัวครับได้หมดเลย
ไม่ติดเลย
ไม่ติดไม่ติด
ถ้าสมมติว่าอยากจะจีบพี่นะต้องจีบไงถึงจะจีบติด
DM IG มาเลยครับ
สมมติว่าอยากมีคนมาจีบเนี่ยต้องซื้อขนมอะไรมาจีบครับ
ขอเป็นสไปซ์เป็นน้ำแล้วกัน
เดทแรกอยากไปเที่ยวไหนพี่
คิดว่าดูหนังนะ
ต้องคุยกันกี่เดือนครับถึงจะได้เป็นแฟน
ไม่ติดเลยครับถ้าคุยแล้วแบบเข้ากันได้ลิงก์กันได้ก็โอเคครับ
เราก็คุยกันสักพักแล้วนะ
จ้ะมาละ
ได้เลยเฮ้ยใจเย็นดิ
น่าเบลอ
และนิยามคำว่ารักของพี่เป็นไงครับ
ให้อีกฝั่งหนึ่งแบบว่าโดยไม่หวังผลตอบแทน
ผมมาเคยได้ยินเพลงพี่ในโทรศัพท์ผมอยากฟังสดๆบ้าง
ได้เลยเอาเพลงอะไร
ขอสักท่อนได้ไหม
ยาพวกนี้มันแรงมึงอย่ามาลิแค่กูแดกเช้าห้าเย็นห้าเป็นอาทิตย์การสื่อสารกูมันช้าเป็นอาทิตย์และสมองกูดีเละและมันยากที่จะคิด
โอ้โหโคตรเฟี้ยว แล้วถ้าสมมติว่ามีคนอยากไปทักเป็น make friend พี่เนี่ยต้องทักไปช่องทางไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเล่น Instagram ครับใช่ครับ
IG อะไรครับ
hct_megaperk ครับแล้วก็จะปล่อยเพลงที่ช่อง Hive Chain Official นะครับใน YouTube ไปติดตามกันได้
ไปครับพี่ขอบคุณครับ